สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกับรายการ The Hacker นะคะ ดิฉันทัศนียารัตนวงศ์ค่ะ และผู้ที่นั่งข้างๆของดิฉันนะคะ เป็นผู้ทรงคุณวุฒิค่ะ ทางด้าน Cyber Security ค่ะ นั่นก็คืออาจารย์ปริญญาหอมเอนกค่ะ และอีกท่านหนึ่งนะคะ คุณสันทนาฤทธิ์ค่ะ ประภัสราพรนั่นเองค่ะ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย d t a c Super 4G speed อีกขั้นของ 4G เร็วขึ้น 3 เท่า ครั้งแรกกับกระจกนิรภัยกันคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า คอมมี่ ป้องกันอันตรายได้ทั้งมือถือและตัวคุณ ขายดีที่สุด JSP City Town Home ใหม่ ติดถนนใหญ่ รังสิตคลอง1
ครับมือถือทุกเครื่องเนี่ย
ค่ะ
มันมีการล็อกหน้าจอ
อ่า
แต่วันนี้มีอะไรตื่นเต้นคนที่ใช้
ค่ะ
Android
อืม
ตื่นเต้นแน่นอนก็คือแฮกเกอร์เนี่ยเขามีวิธีการเจาะทะลุผ่านหน้าจอ
ฮะ
เข้าไปในเครื่องเรา โดยที่เขาไม่จำเป็นต้องรู้ password เรามาก่อน ก็คือเราทำการล็อกหน้าจอด้วย pattern มีลากงี้ลากงี้อะไรเงี้ยไอการที่ลากไปลากมาเนี่ยจริงๆมันไม่ต่างอะไรกับการคีย์ตัวเลขเข้าไป
อ่า ทำได้
แล้วก็วิธีการแบบนี้เป็นวิธีการที่ไม่ปลอดภัย นะเดี๋ยวเรามาดูกันเลย
ค่ะ
ก็จะเริ่มด้วยการให้ปูนนะครับ
ค่ะ
ตั้ง pattern ยังไงก็ได้ แล้วแต่ใจ
มาเลยค่ะ
ครับอย่าบอกนะอย่าบอกนะ
ไม่เผยไม่เผย
นะครับ
หันไปทางตัวเองเลย
แน่นอน
เดี๋ยวผมจะลากเป็นภาพที่ต้องการแล้วกดตกลง แล้วก็ลากอีกทีหนึ่งเพื่อ
ค่ะ
confirm ตกลงอีกทีหนึ่ง
รักกับตัวเองนะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
แล้วส่งมาทางนี้ครับ อันนี้เราไม่รู้นะว่าเป็นรูปอะไรแต่คุณปูนจำได้
จำได้แล้วจำได้แล้ว
เราเริ่มกันก่อนว่า9จุดเนี่ยแต่ละจุดเนี่ยคือตัวเลข
อ๋อ
มุมซ้ายจุดซ้ายบนสุดคือเลข 0ก็คือ0
ค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8สมมุติเราลากแถวแรกลงมา
อ่า ค่ะ
ก็คืออะไรฮะ036ถ้าลากแถวบนก็0
036
1 2ทุกครั้งที่เราลากไปตัวเลขก็วิ่งตามจุดต่างๆพวกนี้
12 แต่เรามองเป็นภาพเนาะดูแบบจำง่ายๆค่ะ
ใช่เพื่อเราจะได้จำ ด้วย pattern ไง แต่จริงๆแล้วมันคือตัวเลขเพราะฉะนั้น step ที่1 แฮกเกอร์เขาต้องเข้าถึงมือถือเรา
ค่ะ อ๋อก็ต้องคือเราต้องไปเสียบกับ PC ก่อนนะเอ้ยใช่ไหมคะ
เสียบกับช่อง USB เข้าเครื่องแล้ว run โปรแกรมอะไรบางอย่าง ที่เครื่องเขาเข้าไปใน
อ๋อ
subdirectory sub หนึ่งเขาจะ
อันนี้
run สิ่งที่เรียกว่า Android Forensics เจาะขุดลึกเข้าไปในตัว Android
ค่ะ
เพื่อจะไปหาไฟล์ไฟล์หนึ่ง
อ๋อเป็นหนึ่งไฟล์
เป็นหนึ่งไฟล์ใช่ไฟล์นั้นมีชื่อว่า gesture.key ถ้าใครเปิดไฟล์นี้ crack ได้ก็สามารถจะรู้ pattern ได้
ก็รู้รหัสเราได้
เพราะนั้นเราต้องมุ่งหน้าไปที่ไฟล์พิมพ์คำว่า
อืม
adb pull นี่คือดึงมาจาก subdirectory data system gesture คือดึงไฟล์ gesture จากเครื่องนี้ปึ้งเข้ามาที่เครื่องใหญ่เครื่องโน้ตบุ๊กตัวนี้
เครื่องใหญ่ อาจารย์กำลังจะรู้แล้วใช่ไหม
กำลังจะรู้แต่ยังไม่รู้ต้องออกแรงเขามีวิธีการแฮกเรียกว่าการทำพวก
<laughs>
rainbow tables ก็คือไอ้ตัว password เนี่ยนะตัว pattern เนี่ย
ค่ะ
มันไม่เก็บเป็นเลขไว้ มันจะเก็บเขาเรียกว่า
ค่ะ
hash ซึ่ง hash เนี่ยมันสามารถคำนวณกลับได้ นี่คือค่า hash มาแล้วเนี่ยที่คุณปูนลากไปเมื่อกี้เนี่ย
ตัวนี้เหรอ
8A 2A 0 7 6 B แล้วเนี่ยเราจะทำการสุ่ม pattern ทั้งหมด
ค่ะ
จนกว่าจะเจอไอ้ 8A 2A เนี่ยมันจะคำนวณออกมาแล้วครับคุณปูนเร็วไหมครับ
อืม
06 03 00 04 08 05 02
ค่ะ
6304852
6304852อ่ะกลับมาที่สไลด์อีกทีหนึ่ง
อืม ค่ะ ดูสิคะ
6304852เป็นรูปตัว N ใช่ไหม
ใช่ค่ะรูปตัว N Nation ของเราเองค่ะ
อ๋อมีความหมายอ่ะ
<laughs>
ลองนะครับ
เดี๋ยวอาจารย์จะลองลากเป็นตัว N ให้ดู
ค่ะ ใช่ค่ะ
ผู้เชี่ยวชาญในการลาก
ใช่ค่ะ
เข้าได้ไหมนี่เข้าได้แล้ว
นี่ไงคะเข้าเลย
อาชีไหม
ได้ค่ะ
เพื่อความเอายากๆหน่อยไม่เอา N แล้วนะ มันง่ายเกินไป
แป๊บนึง
ตอนนี้ทางคุณปูนเนี่ยจะหันหน้าเครื่องให้ผู้ชมดูว่าลากเป็นเลขอะไร นะคุณปูนกำลังจะลากนะฮะไปแล้วนะ
เป็น เรียบร้อยแล้วค่ะ
โอเคไม่บอกนะอาจารย์ไม่เห็นนะเรียบร้อยนะฮะอาจารย์พร้อมยังฮะล็อกหน้าจอนะฮะ
ไม่บอกครับ
คราวนี้คุณผู้ชมทางบ้าน
เราไม่รู้ password นะฮะ ดูจอนะฮะเข้าไฟล์เดิม gesture.key
ค่ะ
ตัวโค้ดเห็นไหมจะเปลี่ยนไปละเขาก็จะใช้ command เดิมไปสุ่มจนกว่าจะเจอเขาเจอละนี่ฮะ
ค่ะ อ๋อนี่ไวมาก
6301258
ค่ะ
6301258เป็นรูปกอไก่ใช่ไหม
ค่ะ
กอไก่โค้งนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อาจารย์จัดการเลยฮะ ลากขึ้นนะฮะลากลงนะฮะ แน่เข้าได้แล้วเป็นไงปลอดภัยไหมฮะ
เห็นไหม ไม่ปลอดภัย
สรุปเลยนะวิธีการอย่างเงี้ยเลิกใช้
ค่ะ
เอาง่ายๆเลยเพราะว่ามันหมูไป
<laughs> เลิกใช้ ค่ะ
นิดนึงมันมีวิธีการอื่นนะฮะคุณบุญ
ค่ะ
เปลี่ยนจากวิธีการที่เป็น pattern เป็นตัวเลขก็ได้
เป็นตัวเลขก็ได้
ใส่เป็น password ก็ได้นะ XML JK ZM อะไรต่างๆว่าไปลองไปเปลี่ยนวิธีดูนะสำหรับคนที่ใช้
จะ ได้ค่ะ
Android
ค่ะลองดูเนาะ คุณผู้ชมคะคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราได้นะคะเข้าไปที่ Fanpage Facebook ค่ะแล้วก็ YouTube นะคะพิมพ์ /TheHackerTV ค่ะพร้อมทั้งนะคะเข้าไปที่เว็บไซต์ Nation ของเราค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือรายการ The Hacker ค่ะพบกับเรา3คนได้นะคะจันทร์ถึงศุกร์ค่ะเวลานี้ที่เดิมค่ะ NationTV ช่อง 22 ทุกแพลตฟอร์มค่ะเราลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ